สาวหนิงปณิตาโพสต์ภาพค่ะ โพสต์เดือดกันเลยกลางไอจีฟาดถึงใครงานนี้ต้องมีเคลียร์ค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ ต้องบอกว่าหลายคนจับจ้องไปที่โพสต์ที่ฟาดกลางไอจีเดือดจริงๆแล้วค่ะ บอกเอาว่า ปวดพยุงร่างเข้าห้องน้ำแต่โดนหาเรื่องงง เมา โดนของผีเข้าหรือว่าเพี้ยน เข้าถึงว่ากันว่าการพูดให้ใช้สมองไม่ใช่ใช้ปากอย่างเดียว หากคิดดีพูดดีทำดี ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร อย่าใช้ลิ้นประจานตัวเอง พร้อมกับตามด้วยคำคมนะคะ ของอาจารย์เป็นหนึ่งที่ชี้แจง ซึ่งแสดงความคิดเห็นของตนว่าโดนจริงๆ ใช่เลย เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนก็สงสัยว่างานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าแม่จะลั่นถึงใคร คงต้องรอติดตามนะคะ